เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐในโซนกรุงเทพครับก็คือในโซนธนบุรีใต้ฮะชูนโยบายนะครับว่าบ้านประชารัฐพร้อมระบุนะครับว่ายืนยันเนี่ยผู้สมัครทุกคนเข้าใจปัญหาเชิงพื้น
ค่ะ ค่ะ
ที่นะครับที่สำคัญครับมีบิ๊กป้อมฮะเป็น soft power ครับ
เป็น ไงล่ะ
ที่จะพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งครับคุณอาจครับ
ค่ะเรื่องนี้นะคะได้รับการเปิดเผยนะคะจากคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ค่ะท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็ศาสตราจารย์ดร.นฤมลนะคะภิญโญสินวัฒน์และเหรัญญิกพรรคค่ะคุณสกลทีค่ะภัทริยกุลนะคะกรรมการบริหารพรรคเขานำทัพค่ะจัดกิจกรรมปราศรัยย่อยโซนชลบุรีใต้นะคะพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐณศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดค่ะพร้อมด้วยกรรมการบริหารพรรคนะคะแล้วก็ผู้สมัครสสกทมทั้ง5เขตเลยโดยร่วมกันนำเสนอนโยบายที่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องชุมชนกทมให้มีความมั่นคงมากขึ้นทั้งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและก็กลุ่มเปราะบางพร้อมกับเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการรัฐค่ะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยคุณชัยวุฒิยังกล่าวด้วยว่านะคะสถานการณ์ในขณะนี้ราคาพลังงานเนี่ยโอ้โหสูงมากเลยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประชาชนที่พรรคพลังประชารัฐเล็งเห็นว่าเราจะต้องเข้ามาช่วยเหลือประชาชนแล้วก็แก้ปัญหาดังกล่าวเพื่อประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการลดค่าไฟฟ้าให้เหลือหน่วยละ2บาท50
ครับ
สตางค์ซึ่งเราได้มีการปรึกษากันแล้วว่าเราทำได้เพราะว่ามีทีมเศรษฐกิจที่มีประสบการณ์หลายคนมานั่งถกปัญหานี้ร่วมกันนะคะแต่นโยบายดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของเราไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับที่สำคัญฮะพลเอกประวิตรเองจะเป็นเขาเรียกว่า soft power ครับที่จะประสานให้ทุกฝ่ายครับสามารถเดินไปได้ด้วยกันได้ด้วยความสามัคคีการเลือกตั้งครั้งนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญมากขอให้ทุกคนอย่าเลือกเพราะดูจากโซเชียลมีเดียครับแต่ขอให้คิดถึงประเทศและลูกหลานของเราทุกคนครับโดยเราจะมาก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยกันในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ครับโดยตัวคุณสกลทีฮะกล่าวนะครับว่าเวลาเข้าคูหาครับขอให้ประชาชนจำเบอร์ของผู้สมัครให้ดีและขอโอกาสให้ชาวฝั่งธนกาทั้งคนทั้งพรรคถ้าจะให้ความกรุณาครับผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐก็ขอให้กรุณาพรรคพลังประชารัฐเบอร์ 37 ด้วยครับพื้นที่โซนธนบุรีใต้ยังมีอีกหลายอย่างที่รอคอยการพัฒนาอย่างเช่นการท่องเที่ยวในทุ่งครุราชบุรณะทะเลบางขุนเทียนก็ถือว่ามีจุดขายครับ แต่ต้องได้รับการพัฒนาในการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยกองทุนประชารัฐ
ค่ะ
300,000 ล้านบาทกองทุนนี้จะเป็นคำตอบแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อครับพรรคพลังประชารัฐเข้าไปเป็นรัฐบาลซึ่งจะมีการผลักดันกองทุนดังกล่าวครับให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับโดยพลเอกประวิตรเนี่ยพูดกับตนว่าเราจะต้องทำให้ชาวกทมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและสะดวกสบายขึ้นครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่า คุณสนทีนี่ก็ขยันมากๆเลยนะ
ครับ
ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยครับ
ลงหาเสียงเลือกตั้งไม่หยุดวันนั้นไปดิฉันไปทำข่าวก็ขึ้นรถแห่เขาไปด้วยโอ้โหเห็นถึงความขยันความเหน็ดเหนื่อยของผู้สมัครแล้วก็ตัวแม่ทัพภาคแต่ละคนไม่ใช่เฉพาะพรรคนี้นะทุกพรรคอ่ะโอ้โหเหนื่อยมาก
ครับ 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 และเข้าใจว่า ครับ เข้าใจว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยอีกเป็นพิเศษเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะตามคุณสกลธีอีกไม่แน่นะ
ขอบคุณมากค่ะอันนี้ถือว่าเป็นการอวยพรใช่ไหมคะก็จะตื่นตี
ครับ ครับ
4ค่ะก็ทุกพรรคแหละไปหมดใช่ค่ะพรรคไหนขยันหน่อยเราก็ต้องขยันตามไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ